บุ๋ม ปนัดดาเกิดอุบัติเหตุรถชนที่สิงคโปร์ เผยอาการอาเจียนเป็นเลือด กล้ามเนื้อตรงคอหลังล่างอักเสบเฉียบพลัน มีผลกับเส้นประสาท ทำเอาแฟนๆตกใจหลังทราบข่าวบุ๋ม ปนัดดาประสบอุบัติเหตุรถชนที่สิงคโปร์ โดยเจ้าตัวได้โพสต์เล่าเหตุการณ์ เกิดอุบัติเหตุรถชนท้ายรถแท็กซี่ที่ตนและเพื่อนกำลังนั่งอยู่ที่สิงคโปร์ ระบุว่าต้อนรับการมาถึงสิงคโปร์ด้วยรถชนจ้าโครมใหญ่มากโดนชนจากข้างหลัง เพื่อนฝนมือถือหลุดกระเด็นกระแทกตา ส่วนของบุ๋มระบมหลังล่างกับคอมึนหัวจนอยากอาเจียนแง ดีที่เราใส่สายคาดแต่มันแน่นจนตัวไม่ขยับแต่ก็เกิดแรงกระแทกหนักอยู่ และต่อมาได้เผยภาพตนนอนอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาล พร้อมเผยอาเจียนเป็นเลือดอะ ไม่รอดค่ะ เพื่อนฝนมึนหัวอาเจียนหลายรอบส่วนบุ๋มปวดร้าวหลังล่างและคออาเจียนมีเลือดปน2รอบ หมอฉีดยาและเอ็กซเรย์เรียบร้อยผลตรวจคือ muscle spasm กล้ามเนื้อตรงคอกับหลังล่างอักเสบเฉียบพลัน มีผลกับเส้นประสาทก็ค่อยๆรักษากันไปค่ะ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ มาสิงคโปร์เป็น100 ครั้งไม่เคยเจออุบัติเหตุบนถนน ไม่นึกว่าจะมาเจอกับตัวเองต้องขอขอบคุณน้องโบชมพูแอดโบโบชมพูที่มาช่วยดูแลที่โรงพยาบาลจนเรียบร้อยทุกอย่าง ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ล่าสุดวันที่ 3 กันยายน 66 บุ๋ม ปนัดดา ได้โพสต์ข้อความอัปเดตอาการอีกครั้ง ระบุว่าหายดีแล้วทุกคน เพราะเจอค่าหมอไป 20,000 กว่าประสบการณ์เข้าโรงพยาบาลที่สิงคโปร์เอ็กซเรย์คอกับหลัง ยาฉีดแก้ปวด1เข็ม ยากลับบ้าน4อย่างยาคลายกล้ามเนื้อแก้อาเจียนบำรุงประสาท และแผ่นแปะแก้ปวดพร้อมกับค่าเจอหมอตอนดึกค่าเอกสารที่ขอกลับบ้าน 20,000 กว่าบาทหายดีเลยจ้า แม่แข็งแรงแล้วจริงๆวง